สถานการณ์ในยูเครนกำลังถูกจับตาจากคนทั้งโลกเลยนะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปนี้ รัฐบาลสหรัฐออกมาบอกให้พลเมืองอเมริกันที่อยู่ในประเทศอพยพออกมาได้แล้ว เพราะกังวลว่ารัสเซียอาจบุกยูเครนเร็วๆนี้ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าในขณะที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ รัสเซียอาจบุกยูเครนแล้ว หรือไม่สถานการณ์ก็อาจกลับสู่ภาวะปกติแล้วก็ได้ครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าท่าทีของรัสเซียที่จะบุกยูเครนหรือไม่แบบที่เราเห็นในตอนนี้ ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับ แต่ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่นายวลาดิมีร์ปูตินขึ้นมาเป็นผู้นำรัสเซีย ก็มีการเปิดฉากบุกคล้ายๆแบบนี้มาแล้วสองครั้ง นั่นคือสงครามรัสเซียจอร์เจียเมื่อปี สองพันแปด และกรณีของไครเมียในปี สองพันสิบสี่ วันนี้ผมจอมพล ดาวสุโขและ WORLD REWIND รายการใหม่จาก workpoint today ที่จะเล่าประวัติศาสตร์ เหตุการณ์สำคัญและเรื่องราวที่เปลี่ยนโลก จะพาย้อนไปถึง สอง เหตุการณ์นั้นกันครับ โดยเราจะรวบรวมเอาข้อมูลเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าต้นสายปลายเหตุของการเล่นเกมรุกของรัฐบาลรัสเซีย ในสมัยประธานาธิบดีปูตินทั้งสองเหตุดังกล่าว ที่มาที่ไปมันคืออะไรกันแน่ แล้วที่สำคัญเราจะทำให้เห็นภาพนะครับว่าทำไมหลายคนถึงมองประธานาธิบดีปูตินต่อกรณีที่จอร์เจีย ไครเมีย มาจนถึงกรณีล่าสุดที่ยูเครนว่านี่คือความพยายามรื้อฟื้นอิทธิพลของรัสเซียให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย และนี่อาจจะนำไปสู่สงครามเย็นรอบใหม่ครับ ก่อนอื่นอยากอธิบายให้เห็นภาพคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เรามีมหาอำนาจขั้วสำคัญของโลกที่มีชื่อว่าสหภาพโซเวียตครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สหภาพโซเวียตล่มสลายกลายเป็นประเทศใหม่แตกออกมา ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ยูเครน จอร์เจีย และประเทศอื่นๆ รวม สิบห้า ประเทศ โดยในช่วงแรกบรรดาประเทศต่างๆที่แตกออกมาจากสหภาพโซเวียตต้องเผชิญกับความไร้เสถียรภาพทางการเมืองอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะการแยกประเทศนั้นไม่ได้มีแค่พรมแดนที่แยกออกมา แต่ว่ายังมีเรื่องของผู้คนด้วย ซึ่งในหลายพื้นที่ผู้คนไม่พอใจกับการที่ต้องอยู่ภายใต้พรมแดนใหม่ของประเทศใหม่ และเรียกร้องขอแยกตัวเองเป็นอิสระครับ นี่ก็นำไปสู่การสู้รบกันระหว่างกองทัพของประเทศที่เพิ่งแยกตัวออกมาจากสหภาพโซเวียต กับผู้คนที่ไม่อยากอยู่ในประเทศใหม่ แต่อยากแยกตัวออกมาเป็นรัฐอิสระของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในจอร์เจียเกิดความขัดแย้งในภูมิภาคอับคาเซียทางตอนเหนือของจอร์เจียครับ พื้นที่ตรงนี้ติดกับรัสเซียด้วย โดยผู้คนในอับคาเซียไม่ต้องการอยู่ภายใต้จอร์เจีย แต่อยากแยกออกมาเป็นอิสระ ความขัดแย้งในอับคาเซียลุกลามเป็นสงครามและเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวจอร์เจียครับจนมีผู้เสียชีวิตราว ห้าพัน คน และทำให้ชาวจอร์เจียในอับคาเซียต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองมากถึง สองแสน คนทีเดียว นอกจากนี้ในจอร์เจียยังมีความขัดแย้งในพื้นที่ที่เรียกว่าเซาท์ออสซีเซีย พื้นที่นี้อยู่ทางตอนเหนือของจอร์เจียอีกเช่นกันนะครับ และเช่นเคยว่าติดกับรัสเซียด้วย จุดนี้ก็มีความขัดแย้งระหว่างผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจอร์เจียเหมือนกันครับ สถานการณ์ในพื้นที่ทั้งสองแห่งก็ยืดเยื้อมาเป็นระยะนะครับ จนกระทั่งเกิดสองปัจจัยสำคัญ ปัจจัยแรกคือการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรัสเซียของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อปี สองพัน ครับ ส่วนอีกปัจจัยคือนโยบายของชาติอดีตสหภาพโซเวียตที่เริ่มตีตัวออกห่างรัสเซีย แล้วต้องการไปอยู่กับสหภาพยุโรปมากกว่า เรามาเริ่มจากปัจจัยแรกคือการขึ้นสู่อำนาจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกันนะครับ ผู้นำรัสเซียคนนี้เป็นอดีตสายลับ เค จี บี สมัยโซเวียต และเคยมีชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาว จนต้องเป็นคนขับรถแท็กซี่ประทังชีวิตมาแล้ว เคยออกมาเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองต่อการล่มสลายของสหภาพโซเวียตแบบนี้นะครับว่า ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าการล่มสลายของสหภาพโซเวียตก็เป็นเหมือนการล่มสลายของรัสเซียในทางประวัติศาสตร์ ประธานาธิบดีปูตินยังระบุด้วยนะครับว่าการล่มสลายของสหภาพโซเวียตคือหายนะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่รุนแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ พร้อมทั้งระบุว่าการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้พวกเรากลายเป็นประเทศที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง และสิ่งที่เราได้สร้างกันมากว่า หนึ่งพัน ปีก็ล่มสลายลงไปด้วย เมื่อได้ฟังเช่นนี้ก็พอเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินมีความเจ็บปวดมากแค่ไหนต่อการล่มสลายของสหภาพโซเวียต และยิ่งตอกย้ำถึงสิ่งที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับว่าความฝันที่แท้จริงของประธานาธิบดีปูตินที่มีต่อรัสเซีย อาจหมายถึงความพยายามฟื้นความยิ่งใหญ่ของสหภาพโซเวียตกลับมาอีกครั้ง เรากำลังอยู่กับสองปัจจัยที่ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับชาติอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ ปัจจัยแรกที่เราพูดถึงคือทัศนคติของประธานาธิบดีปูติน แต่นั่นก็อาจจะไม่สำคัญเท่ากับปัจจัยที่สองครับ นั่นก็คือท่าทีของชาติอดีตสหภาพโซเวียตเองที่มีแนวโน้มตีตัวออกห่างจากรัสเซียมากขึ้น ย้อนกลับไปในช่วงหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายใหม่ๆครับ หลายประเทศขาดเสถียรภาพทางการเมืองนะครับ แต่พอผ่านไปหลายปีเข้าหลายชาติก็เริ่มตั้งหลักได้ นโยบายของหลายชาติที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น โดยส่วนหนึ่งที่ทำให้นโยบายของหลายชาติอดีตสหภาพโซเวียตเปลี่ยนไปก็เป็นผลมาจากการประท้วงครั้งใหญ่ของประชาชนด้วยแหละครับ ยกตัวอย่างในกรณีของประเทศจอร์เจียนะครับ ในปี สองพันสาม เกิดการปฏิวัติดอกกุหลาบ ประชาชนออกมารวมตัวประท้วงขับไล่ผู้นำคนเดิมที่มีนโยบายเข้าข้างรัสเซียครับ และเลือกที่จะให้ผู้นำคนใหม่นำพาประเทศเข้าหาสหภาพยุโรปมากกว่า ในปีต่อมาคือปี สองพันสี่ ประชาชนในยูเครนออกมาแสดงพลังทั้งการอารยะขัดขืน ผละงานเพื่อต่อต้านผลการเลือกตั้งที่ชี้ว่ามีการทุจริตอย่างกว้างขวาง จนถูกเรียกว่าเป็นการปฏิวัติสีส้มครับ ซึ่งแม้ประเด็นหลักของการปฏิวัติครั้งนี้จะส่งผลเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในของยูเครนนะครับ แต่นี่ก็เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้รัฐบาลยูเครนเดินหน้าเพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป และตีตนออกห่างจากรัสเซีย การตีตัวออกห่างจากรัสเซียไม่ได้หมายความถึงแค่การเข้าร่วมสหภาพยุโรปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าทั้งจอร์เจียและก็ยูเครนยังเดินหน้าเพื่อขอเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ด้วย องค์การนาโต้เป็นความร่วมมือทางการทหารของชาติตะวันตกครับ เป้าหมายตั้งแต่เริ่มก่อตั้งองค์กรนี้ชัดเจนมากเลยครับว่าเป็นไปเพื่อต่อต้านอิทธิพลของสหภาพโซเวียต และแม้ว่าสหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปแล้ว และนาโต้ก็พยายามเชิญชวนรัสเซียให้มีความร่วมมือกับนาโต้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลรัสเซียวางใจในองค์การนาโต้เลย หลายครั้งเราเลยมักได้ยินข้อกล่าวหาจากรัสเซียนะครับว่าองค์การนาโต้ก็ไม่ต่างจากสหรัฐสาขาสองที่มีอิทธิพลอยู่ในยุโรปนั่นเองครับ โดยในปี สองพันแปด การประชุมขององค์การนาโต้ที่เมืองบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย นาโต้ได้ออกแถลงการแสดงความยินดีนะครับที่ยูเครนและจอร์เจียมีความประสงค์จะเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้และท่าทีนี้เองครับที่นำไปสู่ปฐมบทที่เป็นเกมรุกของประธานาธิบดีปูตินเพื่อตอบโต้ท่าทีที่เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นการขยายอิทธิพลทางการทหารของชาติตะวันตกเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้น และกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เห็นว่าสงครามเย็นยุคใหม่ระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกกลับมาแล้วครับ หลังสงครามเย็นรอบก่อนหน้านี้สิ้นสุดลงด้วยการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ยังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเราพูดถึงความขัดแย้งในจอร์เจียบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือสองจุดที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียนั่นก็คืออับคาเซียแล้วก็เซาท์ออสซีเซียความขัดแย้งนั้นก็ยังคงอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งปี สองพันแปด นะครับซึ่งเป็นปีที่ยูเครนและจอร์เจียอยากเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นั่นแหละ โดยไม่กี่เดือนหลังจากการประชุมนาโต้ที่มีการประกาศเรื่องนี้ในเดือนสิงหาคมปี สองพันแปด เกิดการปะทะระหว่างกองทัพจอร์เจียกับกองกำลังแบ่งแยกดินแดนในเซาท์ออสซีเซีย การปะทะในครั้งนี้ถูกยกระดับว่าเป็นสงครามเลยนะครับ ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่าฝ่ายแบ่งแยกดินแดนได้รับแรงสนับสนุนมาจากกองทัพรัสเซีย ผ่านการเคลื่อนกำลังมาประชิดชายแดนฝั่งรัสเซีย แล้วมีเป้าหมายโจมตีกองทัพจอร์เจีย สงครามนี้ยืดเยื้อมาเป็นเวลา ห้า วันครับ ซึ่งแม้จะดูไม่ยาวนานเมื่อเทียบกับสงครามอื่นๆนะครับ แต่จากการตรวจสอบในเวลาต่อมาพบว่าความรุนแรงของสงครามรัสเซียจอร์เจียทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเกือบ แปดร้อยห้าสิบ คน และมีชาวจอร์เจียราว สามหมื่นห้าพัน คนต้องไร้ที่อยู่อาศัย ผลการสอบสวนโดยคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงยืนยันนะครับว่าแม้ฝ่ายจอร์เจียจะเป็นผู้เริ่มต้นสงครามก่อน แต่รัสเซียกลับเป็นฝ่ายยั่วยุเพื่อนบ้านมาเป็นเวลานานและดูเหมือนจะกระทำการเกินกว่าเหตุผ่านการใช้อาวุธหนักถล่มกองทัพจอร์เจียครับ โดยหลังจากสงครามรัสเซียจอร์เจียฝ่ายรัสเซียได้รับรองพื้นที่ขัดแย้งในจอร์เจีย นั่นก็คืออับคาเซียและก็เซาท์ออสซีเซียเป็นรัฐอิสระนะครับ ส่วนจอร์เจียก็มีทิศทางเอนไปทางชาติตะวันตกมากขึ้น หลายคนบอกว่าท่าทีของรัสเซียในครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นรอบใหม่อย่างจริงจังเลยครับ แล้วบรรดาชาติตะวันตกรวมทั้งสหรัฐก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์ทิศทางของชาติตะวันตกที่ไม่ยอมตอบโต้รัสเซีย ถึงกับบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รัฐบาลรัสเซียย่ามใจครับ และทำให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้งในอีก หก ปีต่อมา โดยคราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศยูเครน โดยกรณีที่ยูเครนเริ่มต้นมาจากความขัดแย้งทางการเมืองครับ หลังจากปี สองพันสี่ ที่มีการปฏิวัติสีส้ม แม้รัฐบาลหลังจากนั้นจะมีท่าทีโอนเอนไปทางชาติตะวันตกมากขึ้น แต่ก็ปรากฏว่าการเมืองยูเครนเองที่ทำให้ทิศทางเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ โดยเฉพาะการขึ้นสู่อำนาจของประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิช ซึ่งมีแนวคิดฝักใฝ่รัสเซียมากกว่า ทำให้นโยบายที่ฝักใฝ่ชาติตะวันตก เช่นแผนการเป็นพันธมิตรกับสหภาพยุโรปของยูเครนถูกเตะถ่วงไป ปัญหาก็คือประชาชนไม่พอใจประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชนะครับ และนำไปสู่การประท้วงใหญ่ในปี สองพันสิบสี่ ขับไล่ประธานาธิบดียานูโควิช จนเขาต้องหนีไปพึ่งใบบุญรัสเซียเลย จนถึงตอนนี้ยูเครนก็กลายเป็นสมรภูมิมหาอำนาจเต็มตัวครับ สหรัฐและชาติในยุโรปสนับสนุนผู้ประท้วง ส่วนรัสเซียสนับสนุนประธานาธิบดียานูโควิช และเกมรุกของรัสเซียก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ ไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดียานูโควิช ซึ่งฝักใฝ่รัสเซียถูกขับไล่นะครับ จู่ๆก็มีกองกำลังทหารไม่ทราบฝ่ายบุกเข้าไปยึดหน่วยงานราชการที่ตั้งอยู่ในไครเมีย ถามว่าไครเมียคือที่ไหนครับ ถ้าดูจากแผนที่ก็คือส่วนที่ยื่นออกมาทางตอนใต้ของยูเครน เดิมทีไครเมียถูกปกครองด้วยรูปแบบพิเศษนะครับ ที่สามารถปกครองตนเองได้ แต่ว่าอยู่ภายใต้ยูเครน อย่างไรก็ตามไครเมียก็มีกำลังทหารรัสเซียประจำอยู่ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ คืออาจจะมีลักษณะคล้ายๆกับที่สหรัฐมีกองกำลังทหารอเมริกันอยู่ในเยอรมนีหรือว่าญี่ปุ่นนั่นแหละครับ ทีนี้พอมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเข้าไปยึดสถานที่ราชการในไครเมีย หลายฝ่ายก็ตกใจครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปจับสัญญาณในเชิงลึกแล้วก็พบว่ากองกำลังเหล่านี้ส่วนใหญ่แสดงท่าทีสนับสนุนอดีตประธานาธิบดียานูโควิช บางส่วนแสดงจุดยืนชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการให้ไครเมียไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย คือไม่อยากอยู่กับยูเครนอีกต่อไปแล้วนั่นแหละ สถานการณ์ในไครเมียนำไปสู่การทำประชามติในเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ ครับผลของการลงประชามติครั้งนี้คือไครเมียไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นชาติตะวันตกไม่ยอมรับผลการลงประชามติครั้งนี้ครับ เพราะมองว่านี่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย มาตั้งแต่การที่จู่ๆก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายไปยึดสถานที่ต่างๆในยูเครนแล้ว แถมกระบวนการประชามติยังไม่โปร่งใสอีกด้วย กรณีของยูเครนยังไม่จบที่แค่ไครเมียนะครับ เพราะหลังจากที่ไครเมียถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไม่กี่วัน ในเดือนเมษายน สองพันสิบสี่ ความตึงเครียดในพื้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครน ที่เรียกกันว่าภูมิภาคดอนบาส ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพื้นที่ที่เรียกว่าโดเน็กซ์ และก็ลูฮัน ก็ปะทุขึ้นมาครับ ความขัดแย้งในพื้นที่ตรงนี้อาจเรียกได้ว่ามีลักษณะคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจอร์เจียเลยครับเพราะนอกจากพื้นที่ตรงนี้จะติดกับรัสเซียแล้ว นี่ยังเป็นความขัดแย้งที่นำไปสู่การสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในพื้นที่ ซึ่งมีการระบุว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลัง ความขัดแย้งในพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนนั้นรุนแรงมากเลยนะครับ ข้อมูลล่าสุดประเมินว่าทหารของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตจากการสู้รบในพื้นที่รวมกว่า หนึ่งหมื่น นาย ชาวบ้านเสียชีวิตมากกว่า สามพันสามร้อย คนครับนี่ยังไม่รวมตัวเลขผู้บาดเจ็บหรือชาวบ้านที่ต้องพลัดที่อยู่อีกเป็นล้านคนเลย ที่สำคัญถ้าใครยังจำกันได้ความขัดแย้งทางภาคตะวันออกของยูเครนนี่แหละครับ ที่เป็นต้นตอของโศกนาฏกรรมเครื่องบินโดยสารมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ถูกยิงตก จนมีผู้โดยสารและลูกเรือที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย เสียชีวิตทันที สองร้อยเก้าสิบแปด คน ทั้งสองฝ่ายกล่าวหากันไปมานะครับว่าอีกฝ่ายเป็นคนยิงตกอย่างไรก็ตามรายงานการสอบสวนที่นำทีมโดยเนเธอร์แลนด์ชี้ว่าอาวุธที่ยิงเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ลำนี้เป็นขีปนาวุธชนิดที่ใช้ในกองทัพรัสเซียครับ โดยพบข้อมูลว่าอาวุธดังกล่าวเพิ่งถูกขนส่งจากรัสเซียในวันนั้น และถูกยิงจากพื้นที่ที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนถือครองอยู่ แถมการสอบสวนยังพบอีกนะครับว่าทันทีที่ยิงขีปนาวุธดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว เครื่องยิงอาวุธนี้ก็ถูกลำเลียงกลับไปฝั่งรัสเซียด้วย และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเคยมีเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับวิกฤตในยูเครนเกิดขึ้นมาก่อนแล้วในอดีต ส่วนบทสรุปของเหตุการณ์จะจบในรูปแบบเดียวกันหรือไม่ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ และนี่คือ World Rewind รายการใหม่จาก workpoint today ที่จะเล่าประวัติศาสตร์ เหตุการณ์สำคัญ และเรื่องราวที่เปลี่ยนโลกกับผมจอมพล ดาวสุโขครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ระหว่างนี้ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ หรือว่าสาระความรู้ที่น่าสนใจแล้วก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางการติดต่อของ workpoint today ได้เลยครับ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee